ทดสอบ ขบวนที่ เก้าศูนย์สอง เริ่มจะออกเดินทางไปชานชาลาก่อนใช่ไหม
ใช่
ไปชานชาลา
มาแล้ว
ว้ายควัน ควันมันเยอะ
อยู่ อยู่เฉยอยู่เฉย
ควันมันเยอะ ควันมันเยอะ เอ้ยควัน
เดี๋ยวอยู่เฉย
ควัน
แต่ว่าอย่าซูมคนขับรถ
เป็นตัวออก
ยังไม่ออก
มันไม่จังเหรอ
เอาเบียร์ยืนตรงนี้แม่ถ่ายวิดีโอเบียร์
ออกแล้ว ออกแล้ว
เอา bye bye ยัง
เอ้ยต้องถ่ายรูปใช่ไหม
bye bye ดิ นี่ไงถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ่ายายา ยา
อยู่เฉยอยู่
ควัน โอ้ควันหอมมาก ครับ บ๊ายบาย
เอา bye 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 เนอะ bye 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 เนอะ
ลาก่อนนะ
bye bye bye
ลาบายบายลาก่อนใครรักและสวัสดีครับครับ บ๊ายบาย
อันนี้เอาบอก bye bye ครับ bye bye
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาแม่ถ่ายเอาเบียร์ bye bye ยืนเฉยๆนิ่งๆ
บ๊ายบาย
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆลูก
มันเอาเป็นควันสีขาวๆ